สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ channel ของ Nathamon Horo ค่ะ และคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านทำนายดวงสำหรับผู้ที่มีประเด็นปัญหาความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม การอ่านแบบนี้นะคะจะเป็นการอ่านแบบ general reading เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งตรงบ้างและไม่ตรงกันบ้างแตกต่างกันออกไปค่ะ เรื่องราวเหล่านั้นเองอาจจะสลับกันอาจจะเป็นตัวเขาอาจจะเป็นตัวคุณ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น จนกว่าจะได้ดูดวงเป็นการส่วนตัวค่ะ และสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถติดต่อกันได้ค่ะที่ Line ไอ ดี at nathamon dot horo นะคะ หรือจะเป็น Facebook Fanpage Nathamon พยากรณ์ ช่อง YouTube ของ Nathamon Horo ค่ะ Instagram Nathamon Horo นะคะ หรือจะเป็นช่อง TikTok ของ Nathamon Horo ค่ะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง Channel ของ Nathamon Horo ด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับผู้ที่มีประเด็นปัญหาความรักสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ ประจำเดือนสิงหาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ เปิดไพ่ใบแรกมาแล้วนะคะ ได้แปดถ้วย คือจะบอกว่าชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนแบบ สะเทือนใจกับคำพูดของตัวเอง คือต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า คือถ้าเกิดที่ดูจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ มันจะเป็นฟีลเหมือนกับว่า ชาวราศีกรกฎเองมีสิ่ง หรือความรู้สึกที่อยู่ในใจ เป็นสิ่งที่รู้สึกสิ่งที่อยู่ในใจ สิ่งที่อยากจะบอก สิ่งที่อยากจะคุย สิ่งที่อยากจะระบายนะ เพราะว่าคือเรื่องราวเหล่านี้คือเหมือนชาวราศีกรกฎเนี่ยค่ะ ไม่ คุณไม่ได้เป็นคนผิดนะ คือมันเป็นความรู้สึกของคุณ มันเป็นสิ่งที่คุณเจอ แต่คุณอยากที่จะบอก อยากที่จะแชร์ อยากที่จะพูดออกไป แต่สุดท้ายแล้วชาวราศีกรกฎ สิ่งที่ได้เนี่ยกลับกลายเป็นแบบพูดออกไปแล้วมันเป็นลบอะ คือเหมือนแบบ รู้ฟีลจะรู้สึกแบบเออลุยไม่น่าพูดเลย ไม่รู้จะพูดทำไม พูดไปแล้วแบบกลายเป็นว่า ต้องมาเสียใจกับความรู้สึกนี้นะคะ รวมไปถึงเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้มันอาจจะสลับกันก็ได้นะ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎที่คุณนั้นเนี่ยไปกระทำแบบนี้กับเขานะคะ เรื่องราวเหล่านี้คือมันสามารถที่จะสลับกันได้เนาะ แล้วมันรวมไปถึงว่า คุณเป็น feel ที่แบบ เฮ้ยเราพูดออกไปแล้วมัน มันเป็นลบอะรู้อย่างนี้เราไม่น่าพูดเลยเราน่าจะเก็บความรู้สึกไว้เราน่าจะอดทนอีกสักหน่อยเราน่าจะหยุดอีกสักหน่อยนะบางคนเหมือนแบบพูดพ่อออกไปแบบเออพอเหอะหยุดแต่สุดท้ายแล้วแบบเอาหยุดจริง จบจริงคืออ้าว ไม่น่าพูดเลย นะจะเป็น feel feel แบบนั้นนะคะ สี่ถ้วยขึ้นมาถามว่า พูดออกไปต้องการอะไรใดๆแบบสิ่งที่พูดไหม หรือแบบระบายความรู้สึกอะไรเงี้ยคือคือไม่ได้ต้องการให้มันผลมันเป็นลบอะไรขนาดนั้นนะแต่มันเป็นสิ่งที่แบบ ชาวราศีกรกฎมาจะ feel แบบรู้สึกอึดอัดนะเราเราอยากที่จะพูดอยากที่จะบอกแล้วบอกไปแล้วกลายเป็นว่าแบบ เอ้า เอาจริงไงจริงดิอะไรแบบนั้นน่ะเออแล้ว แล้วสุดท้ายชาวราศีกรกฎก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมอ่ะทำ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 ไมต้องกลายเป็นฉัน ที่ต้องเจอเรื่องแบบนี้ เฮ้ยฉันฉันพูดออกไปแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยฉันคาดหวังว่าการที่ฉันพูดออกไปแล้วแบบ ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นหรืออาจจะคาดหวังอะไรบางอย่างก็ไม่รู้แหละชาวราศีกรกฎ แต่สุดท้ายแล้วสี่ถ้วยมันบอกว่า ไม่ได้เป็นอย่างนั้นจ้ะหนูนะชาวราศีกรกฎก็รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่โอเคเลยทำไมอ่ะ และมันก็ส่งผลให้มันเกิดแบบการทะเลาะกัน คือถามว่าอ่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้คำพูดที่แบบประชดประชันนะแต่ว่า ก็ไม่ใช่ทุกคนเพราะบางทีมันเป็นฟีลหรือความรู้สึกที่เราแบบรู้สึกอะ แต่ว่าพอการสื่อสารการพูดออกไปแล้วมันกลายเป็นแบบเป็นลบเออหรือแล้วมันกลายเป็นแบบสถานการณ์มันยิ่งแย่ลงเนาะ สุดท้ายกลายเป็นทะเลาะกันมีปากมีเสียงเถียงกันนะคะแล้วก็ สุดท้ายชาวราศีกรกฎข้ออีก ก็ พยายามแบบโอเค ฉันยอมละ โอเคฉันฉัน พยายามแบบ ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นน่ะไม่อยากให้ผลลัพธ์ที่เกิดณตอนนี้เป็นอยู่อย่างทุกวันนี้เป็นอยู่อย่างการที่ทะเลาะกันโนฉันไม่ได้ต้องการนะคะก็เลยพยายามแบบ เก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึก เก็บทุกอย่างไว้ในใจนะคะ Queen Queen ถ้วยนะ Queen of Cup นะขึ้นมาแบบเหมือนแบบ คุณต้องเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกเก็บแบบ ทุกอย่างทุก feel ทุกความรู้สึกของคุณที่ ที่มันรู้สึกแบบเฮ้ย ฉัน ฉันต้องอดทนเบอร์นี้เลยเหรออะไรในลักษณะแบบนั้นน่ะ เนาะก็อดทนมา ถามว่าเรื่องราวเหล่านี้มันมันเกิดจากอะไร คือชาวราศีกรกฎ คุณรักคู่ของคุณ คุณรัก คุณมีความรู้สึกรัก แล้วก็ อยากจะดูแล อยากจะเป็นทุกอย่าง พร้อมที่จะ ประคับประคองเพื่อความรักเนี่ยค่ะที่ดีนะ เพื่อ ให้สามารถมันสามารถที่จะเดินต่อไปกันได้เนาะ คือก่อนหน้านี้มันมี The Hangman ขึ้นมา สามดาบก็มา The Death ก็มา คือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันน่าจะมีแบบใครสักคนที่คิดอยากจะจบ อยากจะเดินจาก ส่วนหนึ่งนะคะ มาจากคุณด้วยที่มันรู้สึกแบบ เฮ้ยไม่ไหวหรอกอะ ทำไมฉันต้องมาเจอเจอกับเรื่องแบบนี้ ทำไมฉันต้องมาอยู่ตรงนี้ ทำไมฉันต้องมาทนแล้วทนอีก เครียดนะ เออมันเครียดนะ The Hangman ขึ้นมาแบบ เครียด คือ ทำอะไรได้ไหมก็ทำไม่ได้ เครียดไหมก็คือแบบ ไม่รู้จะเอายังไงอะไม่รู้จะซ้ายจะขวาจะจบยังไง ดูไม่มีหนทางหรือบทสรุปของความรัก ดูแล้วมันลบไปหมดเลย อีกฝ่ายหนึ่งคนรักของคุณเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า เขาอยากที่จะหยุด เขาอยากที่จะจบ อยากที่จะเดินจาก อยากที่จะพอหยุดตรงนี้ คือเอะอะก็คือจบทะเลาะทะเลาะอย่างเดียวเลย แต่สุดท้ายเราด้วยความที่ เขาเป็นคนที่คุณมองว่า เฮ้ย คนนี้ละ perfect คนนี้ละสเปค คนนี้ละคือทุกอย่าง คือ คือเหมือนคุณ คุณรักแล้วก็หลงด้วยอ่ะ เออ เนาะ แต่ความรักความสัมพันธ์มันเหมือนมีใครที่ทำอะไรลับหลังนะ ปิดบังซ่อนเร้นหรือแบบมีเป็นความรักที่มีใครสักคน คุณน่าจะเจอเจอกับคนเจ้าชู้แหละ อืม เจ้าชู้เลย King of Cup ขึ้นมา สามดาบขึ้นมา ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีมือที่สาม มือที่สี่เข้ามาแน่นอน คือก่อนหน้านี้ก็คือมี มี มี The Moon The Moon Hangman นะ แปดถ้วย คือ อาจจะหลายรอบหลายครั้งละ เรื่องแบบนี้แบบ เอาอีกแล้ว เจออีกแล้ว เอาโกหกอีกแล้ว เรื่องซ้ำๆอีกแล้ว อ่ะสุดท้าย พอก่อนหน้านี้พอคุณจะจบจะอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็แบบมี The Magician เนาะ มี ส่วนหนึ่งมาจากการที่ คุณภาวนาขอให้ความรักมันดีขึ้นนะ หนึ่ง คุณขอให้สิ่งต่างๆในชีวิตคุณดีขึ้น สอง เขาเองเขาเป็นคนฉลาดและคาดการคุณถูก รู้ว่าพูดอะไรคุณจะโอเค รู้ว่าพูดยังไงแล้วคุณจะ ดี คือ คือเขาฉลาดพูด เอาง่ายๆคือเขารู้จุดอ่อนคุณหมด เขารู้ไตคุณหมดอะว่าแบบ เอ้ย รักขนาดเนี้ย เหมือนยังกับของตายเลยอะเออ แล้วเขาก็ทำอะไรที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้น น่าจะหลายครั้งละเออจริงๆ หลายครั้งหลายเรื่องหลาย หลายเหตุการณ์หลายสิ่งเจ็ดดาบขึ้นมาเอาเจ็ดดาบไม่พอนะคุณ สามดาบด้วย เดอะเดทมาอีกแต่จะจะจบนะจะจบ สุดท้ายแล้วก็คือแบบ กรกฎคือเหมือน คือเข้าใจแหละว่า คุณรักมากเนาะแล้วก็ มีการคาดหวังกับสิ่งต่างๆเหล่านี้มากนะคะยังไงก็เอาใจช่วยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎประจำเดือนสิงหาคมมากๆเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในเรื่องของบทสรุปความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นในทิศทางและลักษณะแบบไหน ชาวราศีกรกฎบางคนนะคะเป็น The Hierophant คือ ไปบวชดีกว่าแม่เออฟีลแบบนั้นเลยคือเหมือนแบบ ฉันไม่มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้ว ความรักฉันบอบฉันมาแล้วฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วฉันไม่รู้จะต้องพูดอะไรยังไงแล้วฉันไม่รู้จะต้องคุยสื่อสารไม่รู้จะติดต่อยังไงแล้วบางคนอาจจะแบบ มีการบล็อกไปเลยแล้วแบบไม่ไม่รู้จะติดต่อเขายังไงหรือแบบ คุยอะไรไปใดๆเขาก็ไม่คุยชาวราศีกรกฎก็รู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะก็ โอเค จำยอมจำทน แต่เขาเป็นเดอะซัน ตัวเขาน่าจะแบบเป็นเหมือนแบบ คุยกับอีกคนนึงอีกแล้วเนาะมันกำลังมีความรักที่ดีแล้วก็แบบดูร้อนแรงดูมีเสน่ห์ ถามว่าคุยไหมคุยกับคุณไหมไม่คุยกลับมาคบกันไหม โอกาสถามว่ามีไหมก็ก็ ก็น่าจะเป็นต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างคุย แต่สุดท้ายแล้วนะอะไรรู้ไหม Judgment ขึ้นมา รอคอยกรกฎรอคอย รอคอยการติดต่อกลับมา รอคอยให้ เขากลับมา เป็นเหมือนเดิมถามว่าเป็นไหมก็ ไม่เป็นหรอก แต่ว่าเขาน่าจะแบบมาคุย something บางอย่างหรือต้องการที่จะ อาจจะมาคุยในลักษณะที่แบบ ห่วงก้างก็ได้นะอาจจะมาแค่แบบเออเป็นไง รู้สึกคิดถึงแล้วแบบมาทักหน่อยแต่ว่ากลับมาไหมยัง จะเป็นฟีลแบบนั้น นะคะยังไงก็เอาใจช่วยสำหรับชาวราศีกรกฎมากๆนะคะประจำเดือนสิงหาคมใครที่เจอเจอกับเรื่องราวแบบนี้สถานการณ์แบบนี้นะขอเอาใจช่วย ขอให้คุณผ่านพ้นสถานการณ์แบบนี้ไปให้ได้ คือคุณเครียดมากและคุณเสียใจมากนะบางคนคิดบางคนมีแนวโน้มที่จะเป็นซึมเศร้าไปได้เลยถามว่าอยากจะจบอยากจะยุติอยากจะห่างอยากจะเลิกอยากจะนิ่งเงียบไหมไม่ได้ต้องการแต่มันทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆ เนาะ ยังไงเอาใจช่วยมากๆนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎประจำเดือนสิงหาคม มันจะทุกข์อะไรขนาดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันมีแนวโน้มที่จะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ขอให้ชาวราศีกรกฎเข้มแข็งและรักตัวเองมากๆเนาะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวค่ะ สามารถติดต่อกันได้นะคะ ที่ Line ไอ ดี at nathamon dot horo นะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage Nathamon พยากรณ์ ช่อง YouTube Nathamon Horo ค่ะ หรือจะเป็น Instagram นะคะ ก็ Nathamon Horo TikTok ก็ Nathamon Horo ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้สำหรับ Nathamon พยากรณ์ด้วยค่ะ